กราบสวัสดีคุณผู้ฟังทางบ้านที่เคารพรักทุกท่านนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องหัวใจนาคากับรายการนาคาทำนายดวงนะครับสำหรับ EP นี้นะครับเป็นการทำนายดวง3เดือนไตรมาส3นะครับได้แก่เดือนกรกฎาคมเดือนสิงหาคมเดือนกันยายนดวงการงานการเงินความรักของท่านในตลอด3เดือนนี้จะมีเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นแก่ดวงชะตาของท่านบ้างเราไปรับชมรับฟังเนื้อหาคำพยากรณ์ภายในคลิปพร้อมกันได้เลยนะครับและพิเศษสุดสำหรับคุณผู้ฟังท่านใดนะครับสนใจบูชาเป็นว่านจักจั่นนะครับว่านจักจั่นเนี่ยเป็นวัตถุมงคลที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติจัดเป็นโทรศิษย์ชนิดหนึ่งนะครับคนโบราณเนี่ยนิยมนำมาบูชากันนะครับเพราะเชื่อว่าจักจั่นเนี่ยนะครับจะมีในเรื่องของเสน่ห์เมตตามหานิยมโดยเฉพาะด้านค้าขายการเจรจาการดลจิตดลใจนะครับการเรียกลูกค้าการเสี่ยงโชคต่างๆเนี่ยนะครับจะเป็นผลสำเร็จดีโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภเงินทองทุกชนิดนะครับคนจึงนิยมหามาบูชากันและเนื่องจากว่านจักจั่นเนี่ยนะครับเขาจะเกิดเฉพาะในช่วงของฤดูฝนนะครับจำกัดด้วยกาลเวลาเพราะฉะนั้น1ปีจะมีเพียงแค่1ครั้งนะครับเอาเป็นว่าคุณผู้ฟังท่านใดอยากจะบูชานะครับหรือว่าอยากจะขอข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับว่านจักจั่นยังไงติดต่อสอบถามแอดมินเราเข้ามาได้โดยการแอด ID Line เข้ามาสอบถามได้ละกันนะครับดวงการงานสำหรับชาวลัคนาและชาวราศีสิงห์นะครับดวงชะตา3เดือนไตรมาส3นี้นะครับในช่วงของเดือนกรกฎาคมเดือนสิงหาคมและก็เดือนกันยายนครับเริ่มต้นมาตั้งแต่ในช่วงของวันที่30มิถุนายนเลยนะครับดาวพระศุกร์เจ้าเรือนการงานของชาวลัคนาและชาวราศีสิงห์จะมีการย้ายออกจากวินาศนั้นมาทับตัวนะครับก็จะทำให้ในเรื่องงานนั้นกลับมาดีดังเดิมนั่นเองนะครับในช่วงที่ดาวการงานไปตกวินาศในเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็ต้องยอมรับว่าชาวลัคนาและชาวราศีสิงห์ในเรื่องงานเนี่ยไม่ดีเอาซะเลยนะครับและหลายท่านก็มีเกณฑ์เรื่องการเปลี่ยนแปลงเรื่องงานเข้ามาด้วยเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าเดือนนี้เนี่ยมันจะดีตรงที่ว่าดาวการงานนั้นมาทับตัวนะครับใครที่มีการเปลี่ยนงานย้ายงานก่อนหน้านี้แล้วก็จะกลับมาได้งานใหม่นะครับมีความสำเร็จเรื่องงานเข้ามานะอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวดีของชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับดาวการงานมาทับตัวยังไงเรื่องการงานเนี่ยดีแน่นอนนะครับค่อนข้างจะวุ่นวายเลยแหละนะครับมีงานทำเยอะนะครับมีความรับผิดชอบที่สูงขึ้นนั่นเองนะครับนอกจากนี้ดาวพระศุกร์ไม่ได้อยู่ดวงเดียวนะครับจะมีดาวพระอังคารซึ่งเป็นเจ้าเรือนภพสุภาสุภาหมายถึงความสำเร็จนะครับมีดาวแห่งความสำเร็จมาทับตัวดาวพระอังคารกับดาวพระศุกร์เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นดาวคู่มิตรกันนะครับจะมีกัลยาณมิตรมีคนมาคอยช่วยงานท่านนะครับช่วงนี้จะมีเรื่องของชื่อเสียงนะครับแล้วก็ในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานก็ถือว่ามีการเติบโตดีนะไม่มีอะไรต้องกังวลใจนะครับถือว่าเป็นช่วงวาสนาท่านเนี่ยค่อนข้างดีนะครับบวกกับดาวพระอังคารเนี่ยเป็นเจ้าเรือนพันธุพันธุก็หมายถึงผู้ใหญ่นะครับช่วงนี้ท่านจะมีเกณฑ์ได้ใกล้ชิดกับผู้หลักผู้ใหญ่มีการได้ร่วมงานกันหรืออาจจะได้รับความไว้วางใจแต่ส่วนมากดาวผู้ใหญ่มาทับตัวเขาเรียกว่ามีความใกล้ชิดสนิทสนมกันมีโอกาสได้ร่วมงานกันหรือว่าได้รับการผลักดันการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับนอกจากนี้ชาวลัคนา ราศีสิงห์นะครับมีเกณฑ์ดีสำหรับใครที่ทำในเรื่องของธุรกิจครอบครัวนะก็มีโอกาสได้ร่วมหรือว่ามีโอกาสจะมีผู้ใหญ่มาหยิบยื่นโอกาสความช่วยเหลือต่างๆให้เขาเรียกว่าเป็นช่วงที่ดวงผู้ใหญ่นั้นอุปถัมภ์เรานั่นเองนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะให้ระวังไว้ก็คือว่าดาวพระศุกร์กับดาวพระอังคารนั้นเจอดาวพระเสาร์นะครับซึ่งดาวพระเสาร์นั้นเป็นเจ้าเรือนอรินั้นเล็งมานะครับ63นะครับเจอดาวพระเสาร์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนอริเล็งมาดาวพระเสาร์ก็คือเลข7นะครับ6กับ7เนี่ยเป็นคู่ศัตรูกันอยู่แล้วนะครับเขาเรียกว่าเป็นคู่พัดพรากกันนะครับดาวพระศุกร์กับดาวพระเสาร์เนี่ยเป็นศัตรูกันอันนี้ก็ต้องระวังการมีปัญหามีศัตรูคู่แข่งที่เป็นเพศตรงข้ามนะครับโดยเฉพาะดาวพระอังคารเนี่ยกับดาวพระเสาร์เป็นคู่แตกหักกันนะครับให้ระวังการมีปัญหากับผู้ใหญ่ที่เป็นเพศตรงข้ามไว้ด้วยนะอันนี้ไม่ค่อยดีนะครับรวมไปถึงสุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่คนในครอบครัวอาจจะมีเกณฑ์เจ็บป่วยหรือว่ามีเกณฑ์การทะเลาะกันกับคนในบ้านนั่นเองโดยเฉพาะญาติฝ่ายแฟนอะไรพวกนี้แหละนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่อยากจะฝากเตือนแต่ยังไงดาวการงานมาทับตัวนะเราต้องแยกกันเรื่องดีกับไม่ดีมันคนละเรื่องกันเราอย่าเอามาผสมปนเปเรื่องดีก็คือดาวการงานออกจากวินาศมาทับตัวแล้วมีเกณฑ์ได้เริ่มต้นงานใหม่หรือมีเกณฑ์ดีเกี่ยวกับเรื่องงานแต่ถ้าเกิดใครไม่มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องงานช่วงที่ผ่านมานะช่วงนี้ถือว่ามีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงอยู่เหมือนกันเพราะว่า6กับ7เนี่ยมันเป็นคู่พัดพรากกันก็มีเกณฑ์เรื่องของการถูกกลั่นแกล้งถูกทำให้ออกจากงานอะไรประมาณนี้หรือว่าบางท่านเนี่ยอาจจะรู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งหงุดหงิดใจก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนงานย้ายงานใหม่นะครับในเรื่องการลงทุนธุรกิจไม่ดีนะช่วงนี้งดลงทุนทุกอย่างไว้ก่อนนะครับผมและมาในช่วงของวันที่27สิงหาคมนะดาวพระศุกร์จะมีการโคจรวิปริตเรียกว่าพักองศาเดินโคจรถอยหลังมาอยู่ที่เรือนวินาศนะครับในช่วงนี้ดาวการงานถอยหลังเนี่ยนะครับความคืบหน้าในเรื่องงานก็ไม่ค่อยดีเนาะนะครับการงานหากอยากจะสำเร็จต้องอดทนแล้วก็ต้องใส่แรงกายแรงใจต้องทุ่มเทมากกว่าเดิมจึงจะได้มานะครับแต่ข้อดีก็คือดาวการงานถอยหลังเนี่ยเขาเรียกว่ามีเกณฑ์จะได้งานเก่าโชคเก่าเกี่ยวกับเรื่องงานเนี่ยมีเกณฑ์ได้มาอยู่นะเพราะว่าดาวพระศุกร์เนี่ยมาอยู่ที่เรือนภพวินาศเนี่ยนะครับเขาได้มาตรฐานทางโหราศาสตร์ที่ว่าราชาโชคนะครับก็เลยมีเกณฑ์เรื่องของโชคเก่าหรือว่าอาจจะได้โชคมาแบบทุกขลาภนะครับเกิดความเสียหายเกิดความวุ่นวายความผิดพลาดบางอย่างเกิดขึ้นแต่ท่านก็ยังมีโชคในเรื่องของการงานเข้ามาอยู่นั่นเองเนาะอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งดีนะแต่ว่ามันก็ต้องแลกด้วยความทุกข์ใจหรือว่ามีปัญหาบางอย่างที่ท่านจะต้องแก้ไขเข้ามานั่นเองนะครับและมาในช่วงของวันที่28กันยายนดาวการงานท่านจะมีการโคจรเดินหน้ามาทับตัวอีกหนึ่งครั้งนะครับก็เรียกว่าในตลอดทั้ง3เดือนไตรมาส3นี้ชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับมีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องการเปลี่ยนแปลงเรื่องงานอยู่ตลอดเวลาแต่ถ้าเกิดใครที่มีการเปลี่ยนงานแล้วก็ถือว่าไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่าดีเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเลยนะฮะแต่ว่าในช่วงของการเริ่มต้นงานใหม่เนี่ยมันอาจจะดูไม่ค่อยเรียบร้อยหรือว่ามันไม่ค่อยดีดั่งใจเท่าที่ควรตามที่ท่านนั้นตั้งเป้าไว้นั่นเองนะครับยังไงก็อยากให้ประคับประคองไปก่อนเดี๋ยวดาวพระศุกร์จากนี้ไปนะหลังจาก28กันยาเขาก็จะเริ่มกลับมาเดินหน้าแล้วนะครับ โดยเฉพาะในช่วงหลังจากวันที่30กันยายนเป็นต้นไปนะดาวพระศุกร์จะเลิกมนองศาก็คือจะกลับมาเดินหน้าเป็นปกติแล้วนะครับยังไงก็อยากให้อดทนประคับประคองเรื่องงานนะมันจะสงบเรียบร้อยหรือว่าสำเร็จดังใจหมายจริงๆเนี่ยก็คือหลังจาก30กันยายนเป็นต้นไปดาวการงานท่านจะกลับมาเดินหน้าไม่มีการโคจรวิปริตอีกต่อไปนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่อยากจะฝากบอกฝากเตือนชาวลัคนาราศีสิงห์แต่ยังไงผมก็ยังย้ำเหมือนเดิมว่าดาวการงานมาทับตัวยังไงเรื่องงานดีแน่นอนนะครับเราต้องแยกกันเรื่องดีคือมีงานเข้ามาให้เราต้องรับผิดชอบต้องทำมีความสำเร็จในเรื่องงานเข้ามาแต่มันก็อาจจะวุ่นวายในเรื่องของผู้ใหญ่นะครับหรือว่าเกี่ยวกับเพศตรงข้ามหรือรวมไปถึงการทำงานแบบมีหุ้นส่วนกันอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับก็ฝากชาวลัคนาราศีสิงห์พิจารณาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับให้หาเป็นบ่วงนาคบาศนะครับมาเสริมดวงติดตัวไว้ด้วยโดยเฉพาะลูกหลานสายยานพญานาคราชทั้งหลายนะครับใครที่นะครับศรัทธาเกี่ยวกับองค์พญานาคราชในเรื่องการงานเนี่ยให้หาเป็นบ่วงนาคบาศมาบูชาติดตัวเสริมดวงนะครับจะช่วยหนุนดวงการงานให้มีความสำเร็จมากขึ้นนั่นเองโดยเฉพาะเดือนนี้ดาวพระเสาร์เจ้าเรือนอริเล็งมาที่เรือนตนุเจอกับดาวพระศุกร์เป็นคู่ศัตรูกันนะครับยังไงมีเกณฑ์มีปัญหาอุปสรรคในเรื่องงานต้องรับผิดชอบต้องแก้ไขอยู่แล้วนะครับบูชาบ่วงนาคบาศครับจะได้ราบรื่นสำเร็จสมหวังในเรื่องงานมากขึ้นนั่นเองนะครับส่วนการทำบุญเสริมดวงนะครับดาวพระศุกร์เนี่ยให้ไปทำบุญเกี่ยวกับการถวายน้ำดื่มสะอาดสัก21ขวดนะครับหรือไม่ก็ไปบริจาคสิ่งของให้แก่บ้านพักเด็กกำพร้าบ้านพักคนชรานะครับไปส่งต่อความรักมอบความสุขนะให้ทำบุญในวันศุกร์ได้ยิ่งดีมากเลยอันนี้ก็คือเคล็ดลับในการทำบุญเสริมดวงเกี่ยวกับเรื่องงานนั่นเองนะครับ ส่วนในเรื่องของการเงินนะครับในช่วงตั้งแต่4กรกฎาคมไปจนถึง23กรกฎาคมเนี่ยอาจจะต้องขอยอมรับอย่างหนึ่งว่าในเรื่องการเงินยังไม่เด่นเท่าไหร่เนื่องจากดาวการเงินมาตกวินาศนะครับอาจส่งผลทำให้มีค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะไม่เหมาะแก่การลงทุนอะไรในเรื่องงานหรือว่าเรื่องเงินเลยนะครับช่วงนี้ก็ต้องวางแผนเกี่ยวกับการเก็บเงินแต่ยังไงมันก็เก็บไม่ค่อยอยู่เนาะเนื่องจากดาวมันมาอยู่วินาศเขาเรียกว่าดวงเงินรั่วเงินไหลนะครับจนกว่าจะผ่านพ้นวันที่23กรกฎาคมเป็นต้นไปนะครับหลังจาก23กรกฎาคมนะดาวการเงินเนี่ยจะโคจรมาทับตัวนะครับเรียกว่าชาวลัคนาราศีสิงห์ดวงชะตาตกบ่อเงินบ่อทองนะครับมีความสำเร็จในเรื่องของการหาโชคหาลาภใครที่มีปัญหาเรื่องการเงินนะครับโดยเฉพาะปัญหาเกี่ยวกับหนี้สินต่างๆนะครับจะกลับมามีความสำเร็จนะครับมีรายได้มากขึ้นโดยเฉพาะดาวพระพุธเนี่ยไม่ได้เป็นเจ้าเรือนการเงินอย่างเดียวแต่เป็นเจ้าเรือนโชคลาภเรื่องการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงการลงทุนต่างๆก็ถือว่าเป็นผลดีนะครับมีเกณฑ์ได้กำไรจากการลงทุนค่อนข้างเยอะนะและมาในช่วงของวันที่28กันยายนนะครับดาวการเงินจะโคจรมาอยู่เรือนกดุมภะนะครับได้ตำแหน่งมาตรฐานเกษตราธิบดีดีสุดในรอบปีนี้เลยดาวการเงินกลับมาอยู่บ้านแล้วนะครับเรียกว่าในช่วงของ3เดือนนี้นะครับยกเว้นในช่วงของวันที่4ถึง23กรกฎาคมช่วงนี้การเงินไม่ดีแต่ถ้าเกิดเลย23กรกฎาคมไปจนสิ้นเดือนกันยายนนะครับดวงการเงินท่านคือดีมากเลยนะครับจริงๆดียาวไปจนถึงสิ้นปีเลยนะครับแต่ว่าช่วงนี้มันจะเด่นตรงที่ว่าดาวการเงินมาทับตัวแล้วก็จะย้ายกลับไปอยู่บ้านตนเองได้ตำแหน่งที่มั่นคงสุดในรอบปีนี้ ยังไงผมก็เป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับในเรื่องงานอาจจะดูวุ่นวายมีความเหน็ดเหนื่อยอยู่บ้างแต่การเงินท่านจะกลับมาดีมาเฮงมาปังแล้วนะครับเรียกว่ามีโชคใหญ่นะครับถึง2ชั้นดาวการเงินมาทับตัวแล้วก็กลับไปอยู่บ้านได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีในตลอดทั้ง2เดือนหลังนี้นั่นเองนะครับยังไงก็ขอส่งกำลังใจดีๆให้กับชาวลัคนาและชาวราศีสิงห์ในเรื่องของการเงินทุกคนเลยนะครับแต่ถ้าจะถามหาเกี่ยวกับอุปสรรคในเรื่องการเงินก็อย่างที่บอกนะครับไม่มีดาวอะไรที่เป็นดาวเสียนะครับมาทับเรือนการเงินแต่อย่างใดแต่ว่าจะมีแค่ช่วงวันที่4กรกฎาคมจนถึง23กรกฎาคมที่ดาวการเงินไปตกวินาศที่เหลือก็คือดวงดีดวงเฮงแน่นอนนะครับอันนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาและชาวราศีสิงห์ทุกท่านครับชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับให้หาเป็นแก้วไหมทองนะมาบูชาเสริมดวงติดตัวนะครับเนื่องจากแก้วไหมทองเนี่ยเป็นหินที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติข้างในเนี่ยมีเส้นไหมสีทองอยู่ข้างในคนโบราณเชื่อว่าเป็นเส้นผมของพระแม่ธรณีนะครับใครที่นำมาบูชาเสริมดวงติดตัวก็จะเชื่อว่าจะทำให้ร่ำรวยนะครับมีโชคมากมีลาภมากมีทรัพย์มากนั่นเองนะครับเป็นการดึงดูดโชคลาภดึงดูดทรัพย์เข้าหาแก่เจ้านายหรือว่าผู้ที่ครอบครองนั่นเองก็ลองหามาบูชาดูแล้วกันนะครับส่วนในเรื่องของการทำบุญเสริมดวงนะครับดาวพระพุธเนี่ยให้ไปทำบุญเกี่ยวกับการมอบเป็นสิ่งของที่เกี่ยวกับอุปกรณ์การเรียนหรือว่าหนังสือโดยเฉพาะหนังสือเรียนหนังสือธรรมะนะครับหนังสือธรรมะไปให้แก่บ้านพักคนชราหนังสือเรียนให้แก่บ้านพักเด็กกำพร้าคนที่ขาดแคลนโอกาสเกี่ยวกับทางด้านการศึกษานะครับไปมอบทุนการศึกษาหรืออุปกรณ์การเรียนพวกนี้ในวันพุธได้จะดีเป็นอย่างมากเลยนะครับหากทำบุญเป็นจำนวนถ้าเป็นไปได้ก็ขอให้ลงท้ายด้วยเลข17ละกันนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักดาวความรักของชาวลัคนาราศีสิงห์ได้แก่ดาวพระราหูดาวพระราหูยังคงอยู่ที่เรือนภพสุภะนะครับต้องแยกกันระหว่างคนโสดและไม่โสดนะครับสำหรับคนโสดเนี่ยดวงความรักถือว่าค่อนข้างดีนะมีเกณฑ์ดีนะครับในการได้ริเริ่มต้นเกี่ยวกับความรักครั้งใหม่หรือว่าใครที่มีการศึกษาดูใจกันอยู่แล้วก็ถือว่าความรักของท่านก็มีเกณฑ์พัฒนาไปได้ค่อนข้างดีนะครับส่วนมากชาวลัคนาราศีสิงห์จะมองไปถึงอนาคตการวางแผนนะครับเกี่ยวกับการแต่งงานการมีครอบครัวอะไรพวกนี้นะครับถือว่าในช่วงตลอด3เดือนนี้คนโสดนะครับเป็นช่วงที่ท่านจะมีเสน่ห์นะเนื่องจากดาวพระอังคารกับดาวพระศุกร์เนี่ยเป็นดาวกลุ่มเสน่ห์มาทับตัวนะครับก็มีโอกาสจะมีคนมาชอบมาหลงใหลท่านโดยเฉพาะนะครับบุคคลที่มาจากการทำงานนะครับหรือว่าผู้ใหญ่อาจจะแนะนำให้รู้จักนะอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานด้วยก็ได้นะครับยังไงเรื่องของความรักเนี่ยค่อนข้างดีนะครับค่อนข้างดีเลยนะเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาชาวราศีสิงห์สำหรับคนโสดทุกท่านนะครับส่วนสำหรับใครที่แต่งงานแล้วอันนี้ต้องระวังกันนิดนึงเนื่องจากดาวพระเสาร์เจ้าเรือนอริมาทับเรือนปัตตนินะครับก็มีเกณฑ์จะทะเลาะเบาะแว้งกับแฟนคนรักคู่ครองได้ง่ายนะครับนิดๆหน่อยๆก็จะมีอารมณ์โมโหกันนะครับนิดๆหน่อยๆก็จะมีเหตุทะเลาะกันและบวกกับดาวพระศุกร์เนี่ยนะครับมาเล็งกับดาวพระเสาร์และมีดาวพระอังคารมาเล็งด้วยนะครับ3 7เนี่ยเป็นคู่แตกหักกันนะครับให้ระวังเกี่ยวกับบุคคลที่3มือที่3นะครับแล้วก็โดยเฉพาะคนที่อยู่ในสถานที่ทำงานอาจจะทำให้ท่านนั้นมีปัญหาเกี่ยวกับหัวใจหรือว่าความรักได้นะครับจริงๆก็อย่าไปเชื่อคนอื่นมากนักให้คุยกันแค่2คนนะครับบางทีมันอาจจะไม่เป็นอย่างที่เราคิดเราเห็นก็ได้นะครับยังไงให้เปิดใจคุยกันในเรื่องของความรักจะดีกว่าแต่ยังไง ดาวอารีมาทับเรือนคู่ครองนะครับมีเกณฑ์จะทะเลาะกับแฟนคู่ครองได้ง่ายหรือใครทำงานแบบมีหุ้นส่วนก็มีเกณฑ์ที่หุ้นส่วนจะหักหลังหรือว่ามีปัญหากับหุ้นส่วนในเรื่องการทำงานมีเกณฑ์แตกหักกันได้นั่นเองนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่อยากจะฝากถึงชาวลัคนาราศีสิงห์ทางเรื่องความรักและก็การทำงานแบบมีหุ้นส่วนนั่นเองครับชาวลัคนาราศีสิงห์ให้หาเป็นนาคเกี้ยวนะครับมาบูชาเสริมดวงติดตัวไว้ด้วยเนาะเนื่องด้วยลักษณะแห่งพญานาคที่เกี้ยวพันกันอยู่คนโบราณเชื่อว่านะครับใครที่บูชานาคเกี้ยวเนี่ยจะทำให้ความรักนั้นสำเร็จสมหวังได้ง่ายนะครับโดยเฉพาะพิธีนาคเกี้ยวเนี่ยเขาเชื่อว่าเป็นพิธีแต่งงานของเรานาคานาคีเป็นพิธีให้สัจจะต่อกันว่าจะมีผัวเดียวเมียเดียวนะครับนาคานาคีตนใดเข้าพิธีนาคเกี้ยวแล้วจะไม่สามารถมีผัวอื่นเมียอื่นได้เพราะเขาถือเกี่ยวกับการรักษาสัจจะเมื่อต่างฝ่ายต่างให้สัจจะกันแล้วก็จะต้องรักษาสัจจะนั้นคือมีผัวเดียวเมียเดียวเปรียบเสมือนการบูชารักแท้นั่นเองครับใครอยากจะสำเร็จสมหวังบูชานาคเกี้ยวนะจะดีแก่ดวงชะตานะครับส่วนการทำบุญเสริมดวงชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับดาวพระราหูเนี่ยให้ไปทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่างนะเช่นชำระค่าไฟเติมน้ำมันตะเกียงถวายหลอดไฟก็ได้นะครับหากทำบุญเป็นจำนวนเงินก็ขอให้ลงท้ายด้วยเลข12ละกันนะครับเป็นกำลังของดาวพระราหูเจ้าเรือนภพความรักนั่นเองครับวันนี้ช่องหัวใจนาคาก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามมาจนถึงช่วงท้ายของรายการเราแล้ววันนี้นะครับอย่างไรก่อนจากกันอย่าลืมกดปุ่มติดตามนะครับกดปุ่มไลค์กดปุ่มแชร์เป็นกำลังใจดีๆให้กับช่องหัวใจนาคาของเราไปด้วยกันครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะสวัสดีครับ